ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่2พฤษภาคมถึงอาทิตย์ที่8พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่นะครับชาวลัคนากรกฎตั้งใจฟังนะครับ การงานของคุณนะครับถือว่าถ้าเกิดเอาแบบว่า overall ภาพความสำเร็จโดยรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่คุณทำและก็เรื่องของตัวเงินอันนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดดาวศุกร์และดาวพฤหัสอยู่ในภพในเรือนสุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงามและความสำเร็จ ดาวทั้งหมดรอบวงโคจรทั้งหมดที่ผมอธิบายให้ฟังตรงนี้มันเอื้อประโยชน์ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างดี แต่ระหว่างทางที่จะไปเจอความสำเร็จตรงนี้หรือว่าสิ่งที่จะมีจะได้ตรงนี้ มันไม่ได้ได้มาหมูหมูนะครับ มันมีความขลุกขลักทีเดียวขลุกขลักในประการที่หนึ่งหมายความว่าด้วยขั้นตอนของงานบางอย่างเราอาจจะต้องทำซ้ำ2ครั้ง3ครั้ง ถึงจะสำเร็จและประการที่2คือระวังคนที่อยู่ในหมู่งานของคุณตัวงานสำเร็จจริงแต่ความเข้ากันได้ในเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดนั้นไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรอาจจะมีเรื่องเถียงหรือด่าทอกันในเรื่องของงานผมเน้นและย้ำในเรื่องของงานเป็นหลักเพราะว่าดาวไปลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนการงานถึง4ดวงด้วยกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎ ให้ดูเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการสื่อสารกันระหว่างผู้ร่วมงานสมมุติว่าคุณทำงานร่วมกันอยู่ประมาณ6คนหรือ10คนเป็นโปรเจกต์อย่างหนึ่งโอเคตามดวงนี้บอกว่ามีความสำเร็จแล้วก็จะได้เงินดีแต่กระบวนการต่างๆที่อยู่ใน 6-10 คนตรงเนี้ย มันมีความขัดแย้งมีการเขาเรียกว่าพูดถึงกันในแง่ที่ทำให้เกิดความยุ่งใจพอสมควรฉะนั้น พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือว่าการพูดถึงกันในแง่ลบนะครับแล้วก็ตัวคุณเองก็จะรู้สึกเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันมีการขัดแย้งกันในเรื่องของคำพูดมันก็ไม่ค่อยสบายใจนักนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนย้ำว่าตัวงานมีความสำเร็จจริงได้เงินจริงแต่ระหว่างทางนั้นสัมพันธภาพในเรื่องของงานไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควร นะครับเหมือนกับความคิดเห็นมันมีการแข่งกันหรือว่ามันมีการบลัฟกันในเรื่องความคิดเห็นต่างๆนะครับคุณจะเห็นว่าผมเน้นในเรื่องของการงานมากๆเลยสำหรับชาวกรกฎเพราะว่าดวงมันเด่นไปในเรื่องการงานนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกครับว่ามีเงินมีทองใช้อย่างคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์เงินจะไม่ขาดมือเพราะว่าดาวการเงินเองก็เดินอยู่ในเรือนที่ดีได้ตำแหน่งที่ดีตามหลักของโหราศาสตร์หรือ Astrology ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในสัปดาห์หน้า ชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าคุณรู้สึกดีกับใครชอบใครหรือปรารถนาดีกับใครคุณควรจะแสดงให้เขาเห็นบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของคำพูดเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การติดต่อกันทางโซเชียลทางไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่มันควรจะแสดงความรู้สึกดีให้ซึ่งกันและกันผ่านข้อความหรือผ่านการพูดคุยในการเจอตัวหรือโทรศัพท์บ้างเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎบางครั้งช่วงจังหวะดาวแบบนี้คุณห่างหายจากสิ่งเหล่านี้มากเกินไปฝ่ายตรงข้ามเขาก็นึกไม่ออกหรอกครับว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไม่ดีกับเขาหรือว่ารู้สึกอย่างไรฉะนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องกระบวนการติดต่อตรงนี้บ้างความสัมพันธ์มันจะได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนด้านสุขภาพร่างกายระวังช่วงวันเสาร์นะครับอาจจะมีเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายในช่วงวันเสาร์ได้ก็ขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย